มี
ใครมี
ขอเวลาหน่อย ใครมี โลยไอ้หน้าไอ้หน้าหัว ปกติวันหยุดเขาก็จะมาเดินเล่นที่หาดมาชิลมาอะไรไอ้หน้าไม่เคยลงมาหาดเลยนะทุกคนจริงวันนี้มาวันนี้พี่บอกแล้วว่าพี่จะจีบหน้าที่ทะเล ไม่ใช่ชวนชวนมานั่งชิลชวนมานั่งชิลแบบชิลชิลการจะกลับ
เอาอีกละเอาอีกละจิ้นจิ้นกันอีกละจิ้นกันอีกละ จิ้นกันอีกละ
ก็หรอไม่จริง
กรีซ moment นี้นะคะทุกคน
เบื้องหลังความงามอ่ะฉันทำผมให้นางทุกวันดู
โอ้ยฉันกรี๊ด